มันเป็นคิวเดิมนะคะมาจาก ประมาณช่วงต้นต้นปีเป็นงานแก้บนนะคะที่คำชะโนด แอนอดีปะทะซานเล้านะคะ เป็นกำลังใจให้พลขับ น่ารักแท้ ขอบคุณแม่ชวีค่ะดาวหาสิบดวง คิดถึงทั้งวันโอ้ ต้องหายเวลานอนเลยดิ แต่นี่ก็อยากนอนอยู่บ่เศร้าอยู่นี่ แม่เช็ดกล้องหรือยังเออ มีความรู้สึกอยู่ เออดีขึ้นไหมคะ อันนี้ให้พลขับห้าสิบดวงค่ะ อยากเห็นสอขับรถ โอ้ยสิ่งมาครับเมื่อคืนนี่ คอยขับดีว่าดีจะมาแล้วหลับหรอไป ว่าอยากเบา คอยไม่อยากทิ้ง กำลังจะ พี่จิรวานขอบคุณค่ะห้าร้อยดวงน่ารักอีกแล้ว สู้ๆคนสวยที่สปป.ลาวชอบขอบคุณมากๆค่ะพี่ แสดงว่าเจ้ากินตุ่มมาม่าแล้วเราเจ้าขึ้นมานอนมันบ่ ว้า
ก็ไลฟ์สดอยู่แป๊บหนึ่ง
บ่
ไม่ใช่แป๊บหนึ่งหรอกพี่ไลฟ์สดชั่วโมงครึ่ง เมื่อเช้า
คือจะรอเวลา
รอเวลาที่คาแคร์
เขาก็ว่าอยู่ทำไมต้องรีบอาบน้ำออกไปก่อน
ไม่ก็คือเขาจะเฝ้าลงมาฮะเจ้าของนอนแม่นบ่
งงมาก อ๋อจะเป็นอะไร
จากเราฮะข่อยลงมาอีกเจ้าก็สิตื่น
โอ้ย ย่านข่อยตื่นเห็นหยังเป็นหยังคือต้องย่านข่อยตื่น
เขาก็สิให้เจ้าของนอนไง หมายถึงตอนนั้นตัวเองยังไม่หลับใช่ไหม
เขาหลับแล้ว
เออนั่นแหละ ข่อยว่าสินอนอยู่ทั้งหลังตัว
นาน อดได้ว่าวันนี้
นอนไปนอนมามันก็รู้สึกง่วง
อืม
รถมันต้องเอาเข้าวันที่ยี่สิบห้า
เพราะว่ามันมันต้องจองคิวนะคะ
ใช่
ขอบคุณพี่ยู มาร์ทคุณแม่สูงผ้าคิดหอดด้วยแม่ ขอบคุณแม่พันิตาค่ะห้าสิบดวง ตอนนี้ก็ กำลังจะถึง กุมภาวาปี กำลังจะเข้ากุมภาวาปี ไม่มีอะไรติดที่แว่นตาค่ะ พี่พัฒนาขอบคุณค่ะ ทรงโมเป็นโมเป็นอย่างจ้า
งั้นเขาเขาสนขวา
เขาสวนกวางหนึ่งบอก
ใช่
เขาสวนกวาง อยากกินไก่ย่างเขาสวนกวาง
ฮัลโหล
อยู่ใส่น้อยจ้า
อหย่าง
อยู่ใส่พ่อ
อยู่อุบล
ไม่รอดที่ไหนเด็กจ้า
แมน
ไปกับไผ่
ไปผู้เดียว
สาธุเด้อหลวงปู่เอ้ย พวกตาตัวงูไปเข้าไป
ไปกับไผ
ยอดตัว สายตาเริ่มฟองแล้ว
กำลังไปหา ให้นั่งน้ำในเด้อมื้อนี่ข่อยบ่ได้มีหน้าที่เด้
เอาไอ้กระโดดให้มันดู
บ่บ่ลอง
เมื่อคืนเมื่อคืน
มาถวายเสียงเลยพอข้าวหนึ่งจะเพียงเลย
ถวายเจ้าติ
ถวายขึ้นเหรอเนาะ
มื้อนั้นเจ้าคือบ่เข้าไปหาข่อยคือเป็นตาซังแท้
เออ
ข่อยเมากับข้าข่อยยังจะจุ้มอยู่กับ
คุณน้องน้ำตาลนะคะ
พอเขาไปถึงจุ้มไปแล้วเขาบอกเขาไปเลย
เออเจ้าฮอดไสแล้ว
ข่อยมาแล้วเหรอนี่
เอ๊ะมีแนวกินบ่
บ่
โอ้
มันคือพวกเข้าเลย
ขอบคุณ ดาวหนึ่งร้อยดวงขอบคุณค่ะมาแบบมินิบอก
เมียน มีหอดหนังหุ่นหนังอยู่มันไม่ผุด
เจ้าสิกินหยังบ่ข่อยสิซื้อเขาไปฝาก
บ่บ่เขาไม่ยากหรอกไอ้ไหนเจ้าก็มีอิ่มหมดละ
เนาะคือสิอิ่มคักเนาะ
เจ้าตาตุ่มตาปูเนาะนอนไหลไข่แล้วนี่
นอตให้ เมื่อคืนนี่แต่ว่าคือข่อยนอนหลายหลายเดี๋ยวนี้แม่นเมื่อคืนนี่ข่อยให้อรดีขับรถจากสตึกจนว่าฮอดขอนแก่น
เอา
ข่อยบ่ไหว
ซื้อหาใส่ต่อ
อืม
ข่อยบ่ไหวอีหลี บัดนี้มื้อเช้านี่มื้อเช้าข่อยนอนประมาณสิบโมงครึ่งน่ะ ประมาณสิบโมงครึ่งข่อยหัวก็ตื่นมื้อสี่โมงแลงนั่น บ่ อันนี้ยังบ่ธรรมดาดิหมู่บ้านนี่ข่อยนอนอยู่สุรินทร์
เราเราเราไปนอนประมาณสามบ่ายสามเนาะ
เออบ่ายสามจนตื่นจนสี่สองทุ่ม
ขอบคุณดาวอร่อย
เดี๋ยวเราหักแล้วผมใหญ่เก็บที่เลย
ขอบคุณพี่ทัศนาพร
วัดเข้าไปกับซอนะเจ๊มันละ
ข่อยอันนั้นเนาะข่อยอัน มันเป็นวันหยุด หยุดวงเนาะลูกน้องข่อยพากันไปเที่ยวไปยี่หยังกัน
อืม
เขาต้องมาเลยขออยู่เขาต้องมาเลยขออยู่
เจ้าของแลนเฮ็ดงานคือกัน
เออ เจ้าเจ้ากระแทกแต่ดันเขาหลายไม่ยุ่งทางเลย
เอ
วันหยุด้บ่ได้หยุด
ย
เออ โอดเอาโอดเอานี่แหละเป็นคนหาครอบครัวเป็นจานข้าวหลายไม่ใช่มันยากนี่แหละ
เออ คอยอัน
นี่ อีตาโร่อย่ามาแม็กเมย์ชนะจะไม่ใส่เสื้อในนะนี่ โอ้ย
พี่น้องก็เห็นหมดแล้ว
วันนี้จะให้พูดกับแอนลองเล่นคู่กันเด้อแค่แบบกันแค่พี่ไอ้แล้วกัน
เออ
ไอ้ก็สบายใจกับพี่เลยพ่อ
บ่แต่ว่าข่อยสิเข้าไปอยู่
เออก็ขึ้นร้องมันจะเพียงเลยเพราะเป็นวิธีเลย
ข่อยสบายในใจข่อยอยู่แล้ว เจ้าไปกับไผเดี๋ยวนี้
ไปบ้านผู้เดียว
เจงเขาอยาก เราแวะซื้อไก่ไหม
กูไปกับบ้านไปกับบ้านออกคิดใจบ้านเกิดก่อนน้อยยาวยาวเลย
กินไอ้เจ้ากินไก่เขาสวนกวางบ่เดี๋ยวข่อยแวะซื้อ
นี่แม่ มันจะมีร้าน
ฮอดเขาสวนกวางบ่นี่
เออเอาเจ้าหัวมาให้เราก็ดีใจกว่านั้นแหละ
ข่อยย้านมันเรียกตาใส่เจ้า
ร้านอยู่ไฟแดงเลยไหม
เออเออ
เอาละ อันบ้านที่เบียดอันที่เราพวกมาไทยแอนบอย แม่ป้าก็ไปครับแล้วจะหนึ่งข้อมาจะดีใจว่าแล้วเนี่ยเจ้าตัวเดียว
ว่ามันปิดหรอปะ
ค่ะ ข่อยก็สิฮอดเดึกอยู่เด้ แม่
แล้วจะได้เอาดีกับผมเลย
ร้านยายแพง
แม่น
นี่ยังบ่
ตอนนี้ว่าผมมึงนะจ้าทักมาดิ
เข้าตรงเขานี้ได้เลยนี่
ไม่ไปยังลงไปซื้อได้ไหม
เหลืออยู่
เออกระจกซื้อรถ
ไก่หมดหรือยังคะ เหลืออยู่ใช่ไหมคะ
เอาสองตัว
เอาสองตัว สาม เอาข้าวเหนียวน้ำเนี่ยค่ะ
อันที่เราว่าประตูสุดท้ายแล้วเราตรงตรงมาเขาความตั้งครับตรง
ห้าสิบ
เออเออเดี๋ยวผมโทรหาเจ้าอีกทีนึง
จ้าจ้าจ้า
จอนี้ได้อยุบอก
ได้อยู่เขาอยู่ทั้งหมด
ตีไฟไป
โอเคโอเค
ข่อยหน้าเด็กบ่
เด็กอยู่
หน้าข่อยตึงบักคักเลยเดี๋ยวนี้
เขาสอนเขาสอนมาสั่น
ตี
เพื่อนมึงเลยเนี่ยมันคนตัวแล้วมาสั่น
เออคนหลายหายเออ
คนหลายเขาสอนเขาจะทำหลายคนไป
มีแจวบอกบอก
แล้วตอนนี้เจ้าจะรู้ว่าขึ้นนั่นไปต้องหกสิบเหรียญข้าวเดียวนึง
เจ๊ก็จะลงไปนะ
อืม
ได้ไหม
ได้ได้เพราะมันต้องเอาขึ้นหลังรถเดี๋ยว ก็จะเอาขึ้นแล้วกินข้างหน้ารถมันจะเหม็นเลย